โอ้โห อุ๋งอิ๋งมาแล้ว เราต้องไปก่อนเพื่อน คลิปอื่นไว้ลงที่หลังคลิปอุ๋งอิ๋งลงก่อนเพื่อน โอ้ ปาด
ดอกไม้ ดอกไม้นี่ตั้งแต่หมดแดง แต่ว่าหลวงพ่อก็ให้ด้วยใจ แต่ว่าให้ดอกไม้ด้วยใจให้ลาอุ้ง ให้แม่นาลีได้จับแขนเรา สาธุ รับดอกไม้น้ำหลวงพ่อสักก่อน หลวงพ่อให้ด้วยใจน้ำมูนี่ละ บัดนี้หลวงพ่อก็สิเอาฝ้ายมาผูกเชือกให้ลาอุ้งอิ๋ง
ค่ะคงยังเต็ม
เอา โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ให้ผู้ขา แม่ถ่ายรูปให้หลวงพ่อ แม่ทำบ่เป็นดอก นี่เพิ่นเป็นงานอยู่แล้ว นะ เอาออกจากก่อน หลวงพ่อ
เฮ็ดหยังก็บ่เป็นแล้ว
วางไว้ก่อนแม่ วางไว้นี่ก็ได้
รับกระโทรซื่อๆ
วางไว้นี่ เดี๋ยวสิผูกฝ้ายให้
ยังบ่ทันได้ฮู้ ป๋อมแป๋มก็บ่ทันฮู้ว่าเฮ็ดหยัง
ไปก็มี เอาแม่
แม่ยกแขนให้ลูกสาวแม่ เออ แม่หาหลานเวลา หลานซอยแม่ทุกสิ่งอย่าง ซอยพระครูอาจารย์ทุกอย่างนี่เด้อ เป็นคนดังตลอดไป เราเรื่อยๆ ลูก เพิ่งพาใส่ได้ แม่กัน ลูกกันจะนำแม่กัน ของเจ้าตลอดเวลา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตั้งกันเนาะพี่น้อง อัน มีแต่ระดับครูบาอาจารย์ พระครูมาหา
สาธุ ขอให้อุ๋งอิ๋งเป็นราชินีหมอลำ กตัญญูไปตลอดกาลเด้อ แล้วก็ขอให้ลาอุ๋งอิ๋งเป็นราชินีหมอลำ ศักดิ์สิทธิ์
มีสายบอกเรา
หน่อยแต่ว่าให้ด้วยใจเนาะ
สาธุ
ขอให้เรามันมัน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปตลอดกาล เป็นราชินีหมอลำ เป็นลูกทุ่งศักดิ์สิทธิ์ไปตลอดกาล ให้เป็นราชินีหมอลำกตัญญูไปตลอดกาล สาธุ เอา ใช่ ความใช่ จำได้ จำได้ เพราะว่าเพิ่นติดตามประจำ ค่ะ เอาให้แม่มา ผูกไฟให้แม่นำ ค่ะ แม่หน่อย จำได้ จำได้ หลวงพ่อเป็นแฟน FC พลังเงียบ
โอ้ย
นี่ นี่ พลังเงียบ
ออดิชั่นใหม่ๆ อันนี้ครับ ให้ขวดนี้ ให้ขวดนี้ นี่ขวดเขา นี่ขวด นี่ขวดเขา ให้ได้นับ ให้มันๆ ได้นับเงิน สมือสมือสเว้นเด้อนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชค ไปทั้งหน้าให้ลมขุมค่ำมาทั้งหลังลมขุมทองไปทั้งทิศเหนือให้ลมขุมเพชรไปทั้งทิศใต้ให้ลมอัญมณีให้เงินทองไหลมาท่วมหัวท่วมเก้าลมยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
อยู่จังไหนเนาะ
ถูกสักวันนะ
ห้องบอลมเจ้าขุมมาบี ลมเจ้าขุมนะ
ก็บอลลมปุ๊บเขาฟังเลย
แม่หน่อยแม่หน่อย
โอ้สาธุ
ผู้นี้
<laughs>
สวยหมดแดงเนาะ
ตั้งเจตนามือนั่นไปฮอดบ้าน ฮอดบ้าน
เด่นอยู่นี่
นั่นก็ครับ ฮอดบ้านลาเดี๋ยวสิมาไม่บุญวาสนานี่สิได้มาหาหลานนี้ที่เบื้องพกหยังก่อน ล้านหินสร้าง
ที่คุณแม่บอก
ล้านหินสร้าง
ที่ตำของนะแม่ที่ตำของนะคะตำ
มาไล่น้ำใจมีหน่อยก็ให้หน่อยสักวันมาไล่น้ำใจมาไล่น้ำใจ หลวงพ่ออยู่ไสมาที่นี่
แต่แม่ที่ไปอีกครั้ง
อยู่บ้านทำแชวัดสว่าง บ้านทำแช่วัดสว่างพัฒนารามบ้านทำแช่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น แต่อยู่ประจำพุ่นนี้ บ้านคลองคอยวัดป่าปิยมงคลบ้านคลองคอยหม่องน้องน้องแก้มน้องที่มาถ่ายทำยูทูบ น้องแก้ม น้องแก้มน้องแป้งมาถ่ายทำยูทูบในวงสาว อยู่บ้านคลองคอยแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่ว่าแต่ว่าพอจำ
ม่วนมัน
เมื่อ
จัดการ
เฮงๆตลอดไป
สาธุว่าพี่น้องสะอ่อน
สาธุโมทนาบุญนะบัดเห็นอยู่ในจอคือยังส่งผู้ใหญ่บัดมาเบิ่งใกล้ๆผู้น้อยๆเห็ดตะปู น้อย
ตะปูนะฮะ
ตะปูเห็ดตะปูผู้น้อยๆหลวงพ่อพุ้นสีทนซื้อ หลวงพ่อ คนอำเภอภูเวียงภูเวียงจังหวัดขอนแก่น อำเภอภูเวียงกับอำเภอโนนสังใกล้
เออผู้ใดหนึ่ง
เราไปจำพรรษาอยู่ไกล
ๆยกไก่อยู่วัด
ที่รักก็มาทำเขาดี
อาบน้ำเป็น
อาบแล้ว
ผู้ใดเห็นหน้ากัน
ระยะนี้ละ บางต่างคนจ๋าบางต่างคนจ๋าพ่อ266ตัวนี้มัน67น้ำแมนบ่
แมน
ติดตามประจำจำได้ จำได้ติดตามประจำ ติดตามยังไง ติดตามคือว่ามีความสามารถ มีความสามารถมีโหงเฮง มีพอ FC แม่ FC ทั้งทั่วไทยและทั่วโลก ทั่วไทยทั่วโลกน้อมนำสักการะบูชาน้อมนำอันเอกราชน้อมนำมาถวายบรรณาการให้ ในวงสาวน้อยให้มีแต่ความผาสุกความเลื่อนปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปวันต่อไปอยากให้ลานี่เป็นหมอ ราชินีหมอลำ ลูกทุ่งกตัญญูไปตลอดกาลแล้วก็ให้เป็นราชินีหมอลำ ศักดิ์สิทธิ์ไปตลอดกาลวันต่อไปให้เฮงเฮงรวยๆปังปังให้รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่นประเพณีอีสานบ้านเฮาไปหลวงพ่อก็มักหมอลำคือกันมัน สาธุเอาบ่มีหยังดอกนี่ละ เดี๋ยวแค่นาที่ไปหาไม่สิไปฮอดบ้าน แค่นี้บุญวาสนามาได้มาเมื่อนั้นไปฮอดบ้านจนว่า โอ้ยไปน้ำรถจนว่ามีแอ่แล้วก็ขึ้นไปพุ่นไป ร้อยเอ็ดเมตรตีโค้งลงมาทั้งอัน เหยียบฮอดอุบลนี่พอฤาษีนี่เป็นผู้ขับรถให้ เป็นผู้ขับรถให้อ้าวว่าเอาให้เจริญพรเจริญพร
สาธุ
เจริญเจริญดังๆให้มีแต่ผู้หักผู้หอม FC ทั้งทั่วไทยทั้งทั่วโลก อยู่นานๆกับวงสาวน้อยไปตลอดเนี่ย
เพิ่นน่าฮักก็เขาก็ฮักไปแล้วเพิ่น
เอ้าบ่แม่นสิมีตั้งแต่
นิสัยดี
พระรูปนี้เด้ แต่งานวัดเนาะแม่นบ่ล่ะ บางงานก็เป็นงานฟรีบางงานก็ลอกผ้า มีแต่งานวัดงานอย่างทั่วไทยทั่วโลกเบิ่งติดตามผลงานอยู่ตลอด แต่ท่านก็บ่รู้จักกันหมดละบัดนี้ก็เลย
หน้าจอมันคือดับเอง
หลวงพ่อนี่มี
ตั้งค่าเอา
จุดประสงค์ว่ามีโอกาส
อืม
ตั้งค่า
ไป
เดี๋ยวสิไปหา
มีบุญวาสนาจะได้ไป
ตัวในนี้ก็บ่มีแหม
มาเลยคิด น้ำใจให้หลายเวทีคือ
น้ำหลากก็บ่มีเดะ
ตัว
ข้าเจ้า
เราบ่ได้
เฮียเฒ่า
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดบ่เป็น
อธิษฐานในใจ
ตั้งค่า
แค่นี้ถ้าสำเร็จอธิษฐานในใจได้พุ่นแล้วฮอดบ้านเมื่อนั้นไปถ่ายอยู่พุ่นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ให้ไผน้อถ่ายรูปให้น้อเมื่อนั้น
แม่บ่ฮู้จักเพิ่นเลยนี่พอดีแม่ก็บ่สบายพาไป
ให้อันหยังก็เอาเบาหยังก็เบา
เลยมา
เบาโทนแด่น้อยให้เพิ่นถ่ายรูปหลวงพ่อ อยู่อัน บ้านลาวหญิง
บ่าวทนคนเลี้ยงแบ้แม่นบ่
ขึ้นไปยังแต่ทางในพอท่านแล้ว ทางนอกแล้วไปแล้วทางในขึ้นไปมันฮ้อนหลายมันเลยรถเปล่าลงมาก็ตีกลับรถกลับเลย ไปดับเพิ่นอยู่อัน ไปดับเพิ่นอยู่อำเภอมันจาคีรีเดี๋ยวจังมาฮอดนี่มาบางบ่าย 3เด้นี่ ให้พ่อฤาษีขับรถ
เป็นยังบุญ
บ่าย 3
พี่น้องคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
บุญวาสนา ด้วย